สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Podcast HR Talk นะครับ กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ ท่านผู้ฟังเคยผัดวันประกันพรุ่งบ้างไหมฮะ เวลาทำงานอะไรก็บอกว่า เอ้ย เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ค่อยทำนะ ว่างานนี้ยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องส่งก็บอก เอา เดี๋ยวไว้อีก 2 วันค่อยเริ่มทำดีกว่า บางท่านนี่มี to do list ในแอปเลยนะฮะ มีการซื้อแอปมาแล้วก็ตั้งใจว่าจะใช้เป็น to do list เพื่อที่จะได้ทำให้แต่ละวันเนี่ยมันมีแผนในการทำงานออกมา แต่เชื่อไหมครับว่าพอถึงเวลาใช้ไปสักพักหนึ่งก็เริ่มที่จะพอหมดความเห่อเท่านั้นแหละฮะ เราจะเริ่มไม่เปิดละ บางครั้งเราก็ผูกไว้กับการแจ้งเตือนนะฮะ reminder ของทางโทรศัพท์เนี่ยครับก็ติ้งขึ้นมา เตือนว่าถึงเวลาแล้วนะที่เราต้องเริ่มทำงานตัวนั้นต้องปิดงานตัวนี้ นะแต่สุดท้าย แอปมันไม่ได้ช่วยนะฮะ ถูกไหมครับ เราจะเป็นคนตัดสินใจเองว่าเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้แล้วกัน บางทีเราก็เปิดแอปนั่นแหละ แล้วก็กดใหม่ว่าให้พรุ่งนี้ค่อยเตือน แล้วมันก็พรุ่งนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งใกล้ๆวันที่จะต้องส่งงานแล้วก็มานั่งเร่งๆกัน แต่สุดท้ายงานออกมาก็อาจจะไม่ได้ผลลัพธ์ผลที่มันออกมาดีเท่าที่ควรนะครับ ผมได้อ่านข้อเขียนนะฮะของ ในแง่ของตัวเรื่องของการผัดวันประกันพรุ่งนะครับ อ่านจาก Talent Management Blog นะฮะ คนเขียนชื่อว่าชอน คอนราดเนี่ยนะครับ เขาเขียนเหตุผลอยู่ 7 ประการที่ทำให้คนเราเนี่ยมีนิสัยเรื่องของผัดวันประกันพรุ่งขึ้นมา แทนที่จะทำงานเสร็จก่อนเวลาหรือตรงเวลาเนี่ยไม่ต้องรอไปเรื่อยนะครับ ลองมาดูกันนะฮะว่าสาเหตุ 7 ประการที่ผู้เขียนบทความนี้เขาเขียนไว้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อันที่ 1 ที่ผู้เขียนเขาเขียนไว้ เขาบอกว่าสาเหตุแรกนะครับ งานที่ทำเนี่ยมันง่ายเกินไป คือบางคนเนี่ยรู้สึกว่าไอ้งานที่ทำเนี่ยแป๊บเดียวมันก็เสร็จละ ก็เลยคิดว่าเอาเนี่ยไว้ใกล้ๆค่อยไว้ใกล้ๆจะส่งค่อยทำกันแล้วกัน มันก็เลยเกิดอาการเลื่อนออกไปเรื่อยๆเลื่อนออกไปเรื่อยๆเพราะรู้ว่างานนี้ใช้เวลาไม่นาน นะครับ อันนี้คือสาเหตุที่ 1 แต่พอถึงเวลาจริงๆแล้วเชื่อไหมฮะไอ้ที่เราบอกว่าง่ายๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราอาจจะคิดไปเองว่ามันง่าย พอใกล้เวลาส่งปั๊บเริ่มทำงานปุ๊บเนี่ยเริ่มรู้แล้วว่ามีปัญหาตามมาแน่นอน เคสแบบนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ สาเหตุที่ 2 ก็คือกลัวความผิดพลาดจากการทำงานนี้แหละ คือเราได้รับมอบหมายบางอย่างเราตั้งแผนไว้ว่าจะต้องทำอันนี้ให้เสร็จภายในวันนั้น แต่บังเอิญว่าคิดไปคิดมาแล้วเอ้ยกลัวเดี๋ยวมันพลาดอ่ะ ก็เลยยั้งไว้ก่อน หยุดไว้ก่อน เดี๋ยวคิดให้รอบคอบก่อนแล้วกัน แล้วค่อยเริ่มทำ พูดกับตัวเองว่าเดี๋ยวขอเวลาคิดอีกสักหน่อย ว่าจะทำยังไงดีเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาด แต่เอาจริงๆก็ไม่ได้คิดนะฮะ ก็เลื่อนเวลาออกไปเรื่อยๆนะสุดท้ายก็มารีบทำตอนใกล้ส่งอยู่ดีอ่ะ ความผิดพลาดก็ยังเกิดขึ้นได้อีกเช่นเดิมนะครับ สาเหตุที่ 3 ก็คือมันเป็นงานที่เรารู้สึกเบื่อ บางงานอาจจะเป็นงานที่น่าเบื่อสำหรับบางคนนะครับพอเราได้รับมอบหมายงานนี้มาปั๊บเริ่มรู้สึกเบื่อพอเริ่มรู้สึกเบื่อกับงานตัวนั้นเนี่ยเขาจะเริ่มไม่คิดจะทำ นะครับก็คือเลื่อนไปเรื่อยเลื่อนไปเรื่อยไม่มีใจจะทำนะครับสุดท้ายก็เหมือนเดิมไปเร่งทำใกล้ๆเวลาที่จะต้องส่งงานนะครับ บางคนมองอีกมุมหนึ่งสาเหตุที่4นะครับก็คือ ชอบความกดดัน บางคนเขาตั้งใจนี่ฮะตั้งใจเลยนะครับที่จะผัดวันประกันพรุ่งออกไปเพราะว่าให้เหตุผลว่าไอ้ความกดดันเนี่ยมันสนุก นะบางคนบอกว่าชิลๆมันคิดไม่ออกต้องรอให้ใกล้ๆที่จะถึง deadline แล้วเนี่ยโอ้โหสมองมันแล่นดีนักแหละ คนแบบนี้ผมว่าไม่ค่อยมีเยอะหรอกฮะคนประเภทนี้นะครับส่วนใหญ่มักจะเข้าข้างตัวเองว่า ต้องให้มีแรงกดดันถึงจะคิดออกผมว่ามันไม่ใช่นะครับถ้าเราตั้งใจคิดจริงๆเนี่ย โฟกัสมันจริงๆผมว่ามันคิดออกอยู่แล้วล่ะนะครับหรืออีกประเภทหนึ่งนะครับประเภทที่6ก็คือตัดสินใจไม่ได้ ตัดสินใจไม่ได้ บางงานบางกิจกรรมในชีวิตเราไม่รู้ว่าควรจะทำอะไรก่อนอะไรหลังตัดสินใจไม่ได้เด็ดขาดว่าจะทำยังไงก็เลยปล่อยเวลาให้มันผ่านไปเรื่อยๆผัดวันประกันพรุ่งมันไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงใกล้ๆที่จะต้องตัดสินใจละถึงค่อยมาเลือกค่อยมาทำ นะบางคนก็ยังตัดสินใจไม่ได้นะจนทุกวันนี้ก็ยังตัดสินใจไม่ได้บางงานของชีวิตตัวเองบางอันเป็นแผนในมุมของชีวิตเราเองเลยนะครับก็ยังไม่ได้เริ่มลงมือทำกับมันสักทีก็มี สุดท้ายก็มีความเชื่อว่าบางคนนะฮะเชื่อว่าพูดว่าพรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ก็เลยปล่อยให้เป็นพรุ่งนี้ค่อยทำ <laughs> อันนี้ผู้เขียนเขาค่อนข้างจะเขียนในมุมของการประชดประชันเล็กน้อยนะครับว่าบางคนเขาเชื่อว่า tomorrow is better นะครับก็คือพรุ่งนี้น่าจะต้องดีกว่าวันนี้ก็เลยกลายเป็นว่างานวันนี้เนี่ยไว้พรุ่งนี้ค่อยทำเพราะพรุ่งนี้มันจะดีกว่าวันนี้แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ทำสักทีมันไปของมันเรื่อยเลย 7 สาเหตุนี้น่าจะเป็น7สาเหตุหลักๆซึ่งผู้เขียนเขาอาจจะเขามีงานวิจัยอะไรของเขาออกมานะครับซึ่งผมมานั่งอ่านแล้วผมก็พิจารณากับตัวเองว่ามันก็ตรงนะบางอันมันใช่เลยบางอันอาจจะไม่ใช่มันไม่ใช่นิสัยของตัวเราซึ่งผมว่าท่านผู้ฟังเองก็อาจจะมีบางข้อที่ตรงบางข้อที่ไม่ตรงนะครับประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงสาเหตุตรงนั้นประเด็นอยู่ที่ว่าถ้าท่านผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆงานไม่เสร็จจริงๆท่านจะทำยังไงกันแน่ท่านจะมีวิธีป้องกันวิธีแก้ไขในสิ่งเหล่านี้หรือเปล่านะจากอันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวแล้วกันนะครับซึ่งอาจจะไม่ตรงกับบางท่านนะครับประสบการณ์ส่วนตัวก็คือเวลาถ้าเราต้องการจะผัดวันลดเรื่องของการผัดวันประกันพรุ่งเนี่ย ผมว่าตัวหนึ่งที่จะต้องมีก็คือเรื่องของวินัยในตัวเอง นะครับว่าถึงเวลาที่เรา ตั้งใจไว้แล้ว ลงแผนไว้แล้ว ลง to do list ไว้แล้วว่าวันนี้ 10 โมงถึงเที่ยงจะต้องทำ presentation ตัวนี้ให้เสร็จ พอถึงเวลาแล้วเราต้องคุมตัวเองให้ได้อะครับ เราจะต้องมีวินัยในตัวเองที่จะหยิบงานแล้วลงมือทำตรงนั้นแหละคือจุดแรกเลยที่จะลดเรื่องของการผัดวันประกันพรุ่งลงไปได้ อันที่2ก็คือเท่าที่จากประสบการณ์ส่วนตัวคือ บางงานเนี่ยมันไม่ท้าทายหรือมันอาจจะไม่ตรงกับเป้าหมายของเราอ่ะมันเลยทำให้เราไม่ค่อยอยากทำอันนั้นอ่ะก็คือพูดง่ายๆว่าเป้าหมายเราไม่ชัดพอ พอถึงเวลามีกิจกรรมบางอย่างเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้เชื่อมตรงกับเป้าหมายของเราหรือมันอาจจะไม่ชัดเจนมากๆเลยว่าจะทำไปทำไมมันก็เลยทำให้เราเริ่มมีความรู้สึกไม่ค่อยอยากทำมันสัก เท่าไหร่ นะครับก็ลองเอาประเด็นเรื่องของวินัยในตัวเองเนี่ยนะครับไปแก้ดู มีหนังสือหลายเล่มในยุคนี้นะครับที่เขียนออกมาถ้าท่านไปเดินตามร้านหนังสือเนี่ยจะเห็นเลยทั้งไทยทั้งต่างประเทศเลยนะครับมีหนังสือในมุมของ การที่จะโฟกัสในงานนะครับเช่น ชื่อหนังสือบางเรื่องชื่อว่า Deep Work นะฮะก็มี Make Time ก็มีชื่อหนังสือว่า Focus ก็มี บางเรื่องก็ตรงเลยฮะ Productivity เลยครับ ทุกเล่มที่ผมเปิดอ่านบางเล่มอ่านละเอียดบางเล่มอ่านหยาบๆเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะมุ่งเน้นไปที่เรื่องของการ ตั้งเวลาที่เราจะต้องทำงานนั้นๆหลังจากนั้นก็ควบคุมตัวเองให้มีวินัยในตัวเองที่จะต้องทำงานนั้นให้เสร็จ นะครับในบางเล่มก็พูดถึงแม้กระทั่งว่า มันมีเรื่องของ สิ่งที่มาทำให้เราหลุด นะครับ distraction นะครับมีเรื่องของสภาพแวดล้อมบางอย่างที่ทำให้เราต้องผันตัวเองจากงานที่ทำเลือกที่จะทำอย่างอื่นเช่นทำงานตั้งใจจะทำอย่างนี้สักพักหนึ่งเริ่มมีโทรศัพท์มาบ้างมีอีเมลเข้ามาบ้างนะฮะมีสัญญาณเตือน LINE บ้างนะฮะ Messenger บ้างซึ่งบางครั้งสิ่งเหล่านี้มันยั่วยวนเรามากนะฮะในการที่จะต้องหันไปตอบพอตอบปุ๊บคราวนี้ละยาวละ ก็ทุกตำราพูดเหมือนกันหมดว่าเราต้องการ productivity เนี่ยนะครับสิ่งที่ต้องทำก็คือ make time จริงๆจัดช่วงเวลาให้ชัดเลยนะครับว่า 9 โมงถึงเที่ยง 9 โมงถึง 11 โมงเราลองประเมินดูก็ได้ว่างานนี้เราจะใช้เวลาสักเท่าไหร่ แล้วก็วางช่วงนั้นให้เรียบร้อยหลังจากนั้นต้องใช้ความมุ่งมั่นส่วนตัวแล้วฮะ ความมุ่งมั่นในที่นี้คือวินัยในตัวเองต้องเริ่มลงมือทำถ้าเราก็บอกว่าเราต้องไม่ต้องการจะถูก distract จากสภาพแวดล้อมอื่นๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านควรทำก็คือในหนังสือหลายเล่มก็แนะนำแบบนี้นะฮะเอาโทรศัพท์ไปไว้ที่อื่นเลย ย้ายเอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยฮะไปเก็บไว้อีกห้องหนึ่งก็ได้หรือใส่ตู้ไว้เลยก็ได้ในช่วงเวลาที่เราต้องการจะใช้สมาธิแล้วก็ทำงานนั้นให้มันเสร็จ ซึ่งผู้เขียนหลายคนก็ลองแล้วนะครับตัวรวมถึงกระทั่งผมเองก็ลองทำดู ซึ่งมันได้ผลจริงๆนะครับ distraction เนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำให้เรา คือมันไม่ใช่แค่ผัดวันประกันพรุ่งนะ มันทำให้เราตั้งใจจะทำแล้วเนี่ย เรามีวินัยแล้วเนี่ย แต่สุดท้ายมันโดนสิ่งเหล่านี้ดึงออกไปอีกเนี่ยมันก็เท่ากับว่าเลื่อนงานที่เราตั้งใจจะทำออกไปอีกอยู่ดี นะฮะนี่ก็เป็น ประเด็นที่อยากจะฝากเอาไว้นะครับ เพราะว่าในยุคนี้มันเป็นยุคแห่ง เป็นโลกแห่ง distraction เลยอะ ดังนั้นการที่ท่านสามารถควบคุมตัวเองได้ท่านที่ท่านมีวินัยในตัวเองในการทำงานให้สำเร็จได้ ท่านจะได้เปรียบคนอื่น ผลงานท่านจะดีกว่าคนอื่น ผลงานท่านจะมีประสิทธิภาพและก็ประสิทธิผลสูงกว่าคนอื่น ดีไม่ดีเราได้เป้าหมายได้เร็วกว่านะครับบรรลุเป้าหมายได้ดีกว่า ซึ่งถ้าเราทำงานในองค์กรนายก็จะมองว่าเราเป็นคนที่มีศักยภาพสูง พัฒนาต่อยอดเติบใหญ่ขึ้นไปในองค์กรได้เร็วกว่าคนอื่นที่ถูก distract บ้างนะครับผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆบ้าง งานไม่ได้ตามแผนบ้าง นะครับฝากประเด็นไว้เท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็หวังว่า จะเรื่องราวในวันนี้จะช่วยให้ท่านลดเรื่องของการผัดวันประกันพรุ่งลงไปได้บ้างนะครับขอบคุณมากครับพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ